โอเค สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ
ได้
ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนด้วยนะครับ
บิ๊กเกิดได้ยังเนี่ย
คลิปนี้ผมจะเอาปืนบอมแฟงมาลุยมัมมี่ห้องโนนะครับ เฮ้ยแล้วบนตึกมีใครวะ ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวออกันตรงบันไดดิ เฮ้ยมีใครเป็นปะ อย่านะ หรือว่าผมเป็นปะเฮ้ยไม่ได้เป็นนี่หว่า ขึ้นมาแล้ว โอเค ตายไป
โตไปผมหน่อย เฮ้ย
ดูหลังครับ ไอ้พกตัวนี้ผมโคตรชอบเลยดูดิ บอกเล็กมาก โคตรน่ารักเลย
เฮ้ยหลบดิหลบดิ
น่ารักตะมุตะมิมาก เอ้ยมัวแต่เล่นมัวแต่เล่น ชิบหายแล้ว สวยเพื่อนแล้วปืนอยู่ไหนวะเนี่ย
โวยตายห่าไป
โอเค เกือบแตกครับมัวแต่เล่นเกือบร่วง
ทำไมกูโดนตบวะ
เอ้า
ทำไมกูโดนตบวะ
เพื่อนบังกระสุน
กันกูเองพวกโดนเองดิ
ไอ้บอมตัวนี้โคตรกินมุมกล้องเลยครับ ดูดิมันกินมุมกล้องไปครึ่งจออ่ะ
อะไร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 
ระยะปืนแรงเปล่า
<laughs> มองโคตรยากอ่ะ
ปืนใครไม่รู้เก็บมาเนี่ย
เฮ้ย300ด้วยว่ะระยะ300
หลบดิเพื่อนเดี๋ยวบังกระสุน ผมมาอยู่ตรงนี้ก็ได้วะ
ไอ้เหี้ยตุ๊ก
เฮ้ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
แตกไหม
เก็บปืนกูด้วยว่ะ
แตก เพื่อนแตกเรียบร้อย กูก็แตก หมดยัง ยังนี่หว่า โอเคเรียบร้อยหมดครับ โอ้โห นี่สาดยับ เดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็หมด แป๊บเดียวก็สุดหมดครับ บอมตัวเนี้ย เดี๋ยวก็หมด สาดไป สาดได้สาดไป แต่อย่าให้มันเก็บกล่องกระสุนได้อะ ดันดันดันเพื่อนดัน
เหมือนซอมบี้หิวอะ
โอ้โห เฉียดเฉียดเฉียดนิดเดียว อ้าว อย่างนี้เรียบร้อย รอดยากครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันดันว่ะ โอ้โห ออกได้ว่ะ แย่แล้ว ไม่น่าปล่อยให้มันออกมาได้เลย มันดันอะสวย มัมมี่เขาโคตรดุเลยนะ แป๊บเดียวอะแตกหมด แต่ถ้าเป็นห้องไม่โนนี่ว่าไปอย่างครับ <laughs> GG มันแรงกว่าครับถ้าไม่บั๊กนะ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยเหี้ย
แต่ถ้าสีรูเขียวนี่ก็แรงมากครับผมบอกเลย
เหี้ยอะไรฮะเหี้ยอะไร
ยิง ช่วยเพื่อน เอาแตก แย่แล้วมันจะรอดไหมเนี่ย ลงครับ อยู่ไม่ได้แล้ว ไปสะพานครับ หาเพื่อน เราวิ่งโคตรช้าครับ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว
ยาวใช่ปะยาวใช่ปะ
ตายไป
โอ้โห
มา
โอ้
ดูหลังด้วยครับ เผื่อมันเกิดหลัง งานเข้าแล้วเกิดหลัง เอาดูดดูด
โอ้ อะไรอะไรอะไรหลบลงมาเนี่ย
อุ้ย สวยครับยิงฟรีครับปืนไฟครับดันไว้ให้ โอ้ยโอ้ยโอ้โหกระแตกกระแตก โอ้ยโอ้โหไม่รอดครับแต่อยู่ดีถอยช้ากว่าเพื่อนนี่หว่าเพื่อนก็ถอยเป็นหมดแล้วอ่ะ
โอ้พี่แกเอาสุดเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับจังหวะนี้
ไปแล้ว
โดดไปแล้วหนึ่ง ยังตาย
โอ้น่าจะเกิดหลังสะพานวะ ไปหมดแล้ว บนตึกมีเอ้ยไม่ใช่ตึกบนหลังคาครับ
โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
อันนั้นบอมรัว บนสะพานเห็นแวบๆ เรียบร้อย รอแร่เหรอ ในท่อมีปะ ไม่น่ามีครับเหลือคนเดียว
อะไรวะยิงอะไรวะ พี่ยิงอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะโอ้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 
โอ้โห เอาดูดซะเลย <laughs> ดูดิครับทุกคนไวมากครับ
เจอพ่อผมเหรอ
แป๊บเดียวนะแตกหมดแล้ว ไปขึ้นไปดิไอ้นี่ชอบกว่าบันไดครับ หลังไม่มีโอเค มาแล้วมาแล้วแตกไป
ไอ้กันบอมมันกี่บาทแล้วกันบอมอะ มีราคาไหม
150มั้งกันบอมอะถ้าจำไม่ผิดแต่ว่ามันมีแจกฟรีอยู่นะไอ้กันบอมเนี่ย แต่ก็ต้องรอรอบครับ หรือไม่ก็ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่เติมโปรโมชั่นนะ
120 บาทซื้อพ่อค้าแม่ค้า
เติมโปรโมชั่นแล้วเราไปเลือกเอาอะมันจะมีให้อยู่ แต่เห็นเขาบอกว่าไม่น่าจะมีโปรโมชั่นแล้วครับ หลังปีใหม่มั้งหรือว่าตอนไหนไม่รู้ครับแต่รู้ที่แน่รู้ว่าจะไม่มีโปรโมชั่นแล้ว
ไอ้ปืนแรงซื้อมาแล้วอ่ะ แล้วเรื่องพ่อค้าแม่ค้าในกลุ่มอ่ะ
สิทธิ์พงสิทธิ์เพื่อนนี่ไม่มีแล้วครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเอามาขายยังไงนะ หรือจะเอามาขายแบบเป็น item mall ตรง ร้านค้าแบบเมื่อก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ถ้าเอามาขายแบบเป็น item mall เป็น ในร้านค้านี่คือผมบอกเลยงานหยาบครับ คือของโปรนี่มันดีนะมันคือมันได้หลายอย่างมากครับ ดีไม่ดีอาจจะไม่มีความวิ่งไวด้วยอะถ้าเอาโปรออกโอ้ตายสองว่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา ตายไป ตายไป โอ้ผมว่าจะลงไปเอาเพื่อนลงไปเก็บก่อนละ
ตายตาย
ไม่ตายยิงให้เยอะ
ตาย
เอาแตกชิบหายละ โอ้โหถึงพื้นปั๊บ
ตายได้ไงวะโปเนี่ย
แตกปุ๊บ
โปเปล่าวะ
11 รอบแล้วครับ โคตรไว
พยัคฆ์โคพยัคฆ์ขารู้จักเปล่า
<laughs> พยัคฆ์คงพยัคฆ์คา นะโมพุทธายะเหรอ เสกเสือเสกเสือ โอ้แล้วผมเป็นไง ขวางดิเออขวางขวาง ขวางไว้โอ้โหมันเป็นอีกแล้ววะ <laughs> ทำไมชอบเป็นคู่ไว้ดีวะ โอ้โห
รักคุณแม่เหรอ
อึ๊บอึ๊บไหนดีก่อน
เฮ้ยเพื่อนส่งกูหน่อยได้เปล่า
อุ้ยเรียบร้อยแตก ดีนะสะบัดเมาส์ทัน
ส่งอะไร
เฮ้ยมึงอย่ายิงมึงอย่ายิง
ถอยก่อนครับถอยก่อน
ขอร้องขอร้อง
ตั้งหลักใหม่
อะไรส่งอะไรส่งอะไรตาย
อย่าเพิ่งตบอย่าเพิ่งตบ
เดี๋ยวมา
ส่งอะไรส่งอะไรส่งอะไร หา
เอ้าไปไหนแล้วเดี๋ยวบอลโดนตบไปแล้วโอ้โหผมก็รอโดดอยู่โอ้โห
ไอ้จะไปตบมันทำไมวะ
ไม่ดีตรงไม่ดี
มันจะบินซะหน่อย <laughs>
เฮ้ยทำอะไร
ใครรีบตบคนส่งไวจังวะ อ้าว
ตบกลางกาดเลย
เกือบแตกเกือบแตก
เอ้ย เจอเนี่ย
ไม่โดน
คนเดียวอะ
อุ้ย ไม่โดนได้ไงอ่ะ
ไม่ทำผมทำผม อย่าทำค่อยอย่าทำค่อยทำแรง
อ้าว รอดยากครับผมบอกเลยรอดยากครับ
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่การ
ไม่โดน <laughs> เรียบร้อยอะไรวะ เหลือสองคนอยู่ไหนวะในท่อเหรอ แตกไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ในท่อแน่ๆครับได้ยินเสียงปุ้งเป้งปุ้งเป้งอยู่ นั่นไงว่าแล้วระเบิดม่วงด้วย สองลูกเลย ออกมาเพื่อน ไม่ไหวก็ออกมา ไอ้หนู ไม่ไหวก็ออกมา
เฮ้ยถอยดิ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 
เอาเรียบร้อย มาครับรอบสุดท้ายแล้ว
โอ้บักกะเดียนะ
โปรยิงไม่ตาย ใช่เหรอ บักการเดียนเปล่า
ใช่เปล่า
การเดียนบัฟให้ไหนวะว่าละ
กะเดียนบัฟให้จริงเปล่า
ถ้ายิงไม่ตายนี่ไม่ต้องไปโทษเอ้าเป็นอีกแล้วรอบที่สอง
เที่ยนี่ก็บังอย่าง
อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ก็เป็น
เออทำไมต้องป่า
โอ้โหเกมอะไรวะเนี่ยเอาแล้วตบไม่โดน
เหี้ย
โอ้โห
ไปบางตายไป
แย่จัดครับอย่างเงี้ย
เฮ้ยขึ้นไม่ได้หรอ
อุตส่าห์รอบสุดท้ายแล้ว
ป่วยบางหาพ่ออ่ะคือการเดียนบักให้ได้ดิ
อยากให้เป็นมัมมี่มักใช่ไหมเกม เนี่ยแตกไปยืนขวางทำไม
กูแรงมาดิพร้อมอัดอยู่แล้วมา
ปุ๊บ อยากให้เป็นมัมมี่ก็ไม่บอกนี่ว่าเกม มาอยากให้เป็นมากก็จะเป็นให้ครับ
เรียบร้อย อยู่ในท่อสองคนอ่ะปืนไม่มีด้วย
แต้มผมก็เยอะอยู่นะทำไมผมเป็นมัมมี่ซ้ำวะ ปกติเท่าที่เคยเล่นมาถ้าแต้มน้อยนี่มันชอบเป็นมัมมี่ซ้ำอะ117ก็ ถือว่าเยอะอยู่ แต่ส่วนมากผมเล่นไม่ค่อยสนใจแต้มหรอกครับเล่นเอาหนุกครับ เข้ายาก แต่ไม่ยากสำหรับผมครับ ถ้ามันติดหนืดก็แค่กด
ได้ยินอะไรเสียงอะไรวะ
speed เลยครับกด speed ยัดเลยครับ
เฮ้ยได้ยินบอกได้ยินนะ
ยังไงก็ถึง
เสียงอะไรวะ
โอ้ลืมไปไม่มีเหนืดนี่หว่า
ร้องเลย
เฮ้ยมีด้วยว่าโอ้โหมัน
ชอบนะ
เรียกมาฟัง
รอบนี้มันวางเหนืดใกล้เลยอะ ถ้ามันวางแถวแถวปากท่อนี่มันกด speed ไปได้ครับโอ้แต่ถ้าวางงี้
ถอยถอยถอย
คือจนมันยาเลยอะไม่รู้จะทำยังไงอะ
ไปดิ เย้
ลบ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 เอาแล้วบักกาเดียน
ตายกู
ลบเพื่อนลบลบลบ โอ้โหแล้วจะเข้ายังไงเรามาควงกันอย่างนี้
เฮ้ยเข้าไปดิเข้าไปดิเฮ้ย
หลบหน่อยหลบหน่อยให้เข้าหน่อย
ไปได้กูติดอยู่นะ
เข้าไปพวก
เฮ้ยดันมาดันมาดันมา
เออดันไปดิ เร็วเวลาจะหมดแล้ว
ไอ้เดี๋ยวแล้วลูกกระสุนจำกัดด้วย
เรียบร้อยผมติดอมตะแล้วครับ นะครับโดนบัก 2 รอบแล้ว
เฮ้ยเจมส์มาล่วง
ผมเป็นอมตะแล้วตอนนี้ ยังไงเพื่อนทั้งพิมพ์เลยอมตะ
ล่วงมา
เฮ้ย
หลบดีเราไม่เข้ากันนะ
ไอ้เหี้ยแล้วลูกมันเยอะเกินเลย
ถ้าไม่ไหวก็ออกมาให้คนมีเอฟเข้าเพื่อน ดูดิจะดันดันหนูอะไม่ทันนะครับเวลาหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้เลยสัตว์
หรือว่าทันวะไม่น่าทันครับ8 วิ 9 วิไม่ทันแล้ว
ไอ้ผีโคตรดุอ่ะ
มนุษย์ชนะครับ ไม่ยอมออกมาให้คนมีเอฟเข้าอ่ะ
ไอ้ตกแล้วตัวนึง
เฮ้ยตกตกตึง
เอาเรียบร้อย รอดครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่ยอมออกให้คนมีเอฟเขาเข้าอ่ะ รู้ว่าเป็นอมตะแต่มันเข้าไม่ได้มันติดมือมันต้องใช้เอฟเข้า จะเป็นปะเนี่ยเป็นอีกกูกดออกเกมเลยนะ โอ้โห เรียบร้อยอย่างนี้รอดยากครับ ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยรอดเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับหลังเข้าแล้วน่ะ
ตาย
เรียบร้อยโอ้โหแตกหมดอีกแล้วชิบหายแล้วไปแล้วครับ
ตาย
ขึ้นหลังคาครับ ใครตามมาปะ เฮ้ยได้ยินเสียง โอ้โห กลับตึกกลับตึกกลับตึก
ไอ้โนไฟนั่นน่ะบนไฟอ่ะ
ชิบหายแล้ว
ไอ้การเดียนการเดียนมาให้หน่อยดิ
ชิบหายแล้ว เออ เรียบร้อยไม่รอดครับ
การเดียนการเดียน
ไม่มีที่เล่นครับรอดยากครับรอดยากโอ้โหแป๊บเดียวเหลือ2
การเดียนฮัลโหล
คนอีกแล้วน่าจะเหลือในท่อเหมือนเดิม ยังไง แล้วรอบนี้ไม่มี speed ว่ะ หลบดิ หลบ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 ถอยดิ
หลบหน่อยพี่
มันเดินไม่ได้ มันเดินไม่ได้เออ
อ้อยไหนวะ
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยผมขอขึ้นหน่อย
โอ้โหเนืดจัด
เฮ้ยทำไมต้องบัง ไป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 ดันดันไปดัน
ต้องได้ล่ะ
ไม่รอด
เข้าไป
เออแต่ไปแล้วหนึ่งเลยอีกคนเดียวเอาเหลือปืนไฟ โอ้โห สวยเรียบร้อย
ไม่รอดแล้วอาจารย์เอา
โอเคครับคลิปนี้ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
พี่
Subscribe ผมด้วยนะครับ Happy New Year ทุกคนครับ